ครับ สบายดีเด้อ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว จะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวบุญกราบสบายดีเบิดคน วันนี้สาวบุญสิเข้าไปหาน้องเด้กับน้องสอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปเยี่ยมไปยามน้องเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปหาแต่เหิงแหละ คิดฮอดคิดถึงน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าน้องอยู่กินจังไดตอนนี้เนาะ ระหว่างที่น้องเด้ได้รถมอเตอร์ไซค์แหละ รถจักรแหละ ชีวิตน้องเด้สิเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปถามน้องเลยเนาะ สิเข้าไปเยี่ยมไปยามน้อง นี่ก็โอเค พ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมนำกันเลย โอเค พ่อแม่พี่น้อง ได้มาฮอดเฮือนน้องเล่เนาะ เฮ็ดหยังอยู่ ล้างรถ สบายดีด้วย
สบายดี
คือบ่ล้าง ล้างแล้วแหละ
แล้วแล้ว
ไปล้างรถเอื้อยต่อเลย
บ่ไหว
แล้วน้องสอนค่ะ โอ้ ระวังด้วยน้องเด้ มันได้รถนี่ ระวังรถเจ้าก่อน โอ้ เพิ่นล้างรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ เยี่ยมเลย เป็นยังจังล้าง
ลงมาพี่
โอ้ รถใหม่
ลงมาทางพุ้น เข้ามาใกล้แอนสอนเนี่ย
บ่เป็นยังจังล้าง ขี่มาแต่ไส
มาแต่นา
ขี่มาแต่นา น้องสอนสบายดีอยู่ล่ะ ใช่ ไอ้น้องไปไสซะ
น้องก็นอนอยู่นา
นอนนา เอ้า ไอ้น้าสาวเด้
น้าสาวเพิ่นก็นอนนา มีแต่สองคนนอน
นี่เจ้ามานอนเฮือนสองคน
โดย
โอ้
นอนได้โดนแล้ว
เพิ่นนอนยังอะนะ
นอนอยู่ไฮ่นา กักโควิดแน่ แล้วก็เกี่ยวข้าว
กักโควิด ย่านโควิด เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว เพราะมันยังบ่ได้เกี่ยว เพราะว่าเพิ่นเกี่ยวข้าว
น้องสอน มานอนกับเอ้ยได้สองคน
มื้อนี้ว่าหลานเพิ่น น้องเพิ่นสิมานำ แล้วพอดีจะมาแล้วก็นี่แหละ โอ้ อันนั้นก็สี่กันหมาอยู่ หมาเนาะ
น้องสอนนะ น้องโศกนะ แล้วยังกินแลงวันนี้
ยังบ่ได้มีแนวกินแหละ
ยังบ่มีแนวกิน ได้ห่อข้าวมาแต่นาบ่
ห่อมาแต่นา
เกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวแล้ว
ได้หลายบ่ปีนี้
เกี่ยวนาน้าสาวเฮาก็ได้ 15 สอบ
อาจจะได้ 15 สอบ
โดย
นาเจ้าด้วยค่ะ
นาเฮา เฮาก็ได้หกไฮ่ แต่บ่ฮู้ว่าได้จักสอบ เพราะเฮาว่ามีแต่ไปเกี่ยว เฮาบ่ได้ไปเบิ่งดอกเขาปั่นนะ
โอ้ แต่ยังบ่ได้ปั่นบ่ ปั่นแล้ว
เพิ่นปั่นแล้วตัวหกไฮ่นั่น
อ๋อ น่าจะเกี่ยวนาน้าสาว
โดย
ขี่ไปนาแล้วล้าง
ขี่มื้อนี้มื้อแรก.
อาจจะไปมื้อแรก.
หลายมื้อแล้ว ขี่แล้วก็ต้องล้าง แต่ว่ามื้อแรกแหละ ซื้อมาขี่บ่ฮอด 10 เทื่อ.
เป็นหยัง
เฮาบ่อยากขี่.
เป็นหยังบ่อยากขี่?
มันเปื้อน เฮาຢ້ານມັນລົ້ມ ມື້ນັ້ນເກືອບແມ່ນ <laughs> ລົດທັບເຈົ້າຂອງ.
ห่วย ຢ້ານລົດລົ້ມບໍ່ ບໍ່ຂີ່. <laughs> ຕັ້ງແຕ່ຂີ່ມາຍັງບໍ່ຮອດ 10 เทื่อซ้ำ ตั้งแต่ซื้อมานะ.
ໂດຍ. ເຮົາໄປສູ່ຂີ່ ເຮົາຍ່າງໄປ ຍ່າງໄປມື້ໜ້າກະ.
มันทางยากบ่?
ทางยาก มันเป็นຮ່ອງ.
โอ้ น้องสอนอาบน้ำก่อนบ่ล่ะ? ให้น้องสอนอาบน้ำ ทางเปื้อนน่ะย่างไป.
ໂດຍ.
มันหาสิขี่ไปมื้อนี้มื้อแรก.
ໂດຍ.
<laughs> ป้ายกะเพิ่นยังบ่มา เดี๋ยวเบิ่งพารถล้มบ่นี่ เบิ่งหาเบิ่งในรอยก่อนน้อง <laughs> หาเบิ่งรอยขูดขีดก่อน น้องเด้พารถล้มบ่นี่ เออ พาซิ่งบ่จัก ตั้งแต่ซื้อมายังบ่ฮอด 10 เทื่อซ้ำเพิ่นว่า ขี่ย่านล้มเพิ่นว่า
อ๋อ อีหลี
แพงบ่
จังหวะนี่แหละ ขี่มันก็จะเป็นรถคว่ำตัวเอง
ขี่ไปไสยังคว่ำนะ ไอ้ล้มนะ
ขี่ไปนานเป็นฮ่องเด้
โอ้
แล้วแข้งข้างหนึ่งมันต่ำ แข้งข้างหนึ่งมันสูง
<laughs> แล้วย่านบ่นี่นะ
ย่านแล้ว
ย่านแล้วบ่ขี่ไป
กับเขามีเวียก อยากเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่แล้วออกไปให้เขา
แล้วไว้ไสซะ เจ้าไปนะ
ไว้อยู่ไหน
ไว้ตารางนี่
โดย
โอ้ ใส่อันพุ่นบ่ โอ้ เพิ่นมีคอกเนาะ คอกไอ้ใส่ โห ที่เพิ่นล็อกคอไว้ คนบ่อยู่นะ อันตรายเด้อนี่ เดี๋ยวถ่าน้องสอนมาก่อน ซื้อรถถีบให้น้องสอน ยังบ่ได้บอกเพิ่นได้ เพิ่นบ่ได้ฮู้เลย น้องสอนไวๆเด้อ เอื้อยเมือปะเด้อ
ไวแน่ล่ะ
<laughs> น้องสอนยังบ่ได้ฮู้ได้นี่ น้องเด้เด้ ฮู้อยู่บ่เอื้อยมาหยัง บ่ฮู้ คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดแล้ว
แม่นบ่ คือบ่โทรหา โทรศัพท์ก็ได้เด้ คิดฮอดคือบ่โทร
อยู่แล้ว
โทรเทื่อเดียว
โอ้ย ย่าน ย่านเจ้าบ่ฮับ
แน่ คิดย่านก่อนเด้
ว่าสิไปเกี่ยวข้าวซอยว่ะ เลยทักว่าไปนะเจ้ากะว่า หาว่าโควิดแล้วนะได้ นะโควิด
คือบ่ไปเด้
โควิดตาทางบ่ได้ ทางบ้านนี่ก็ยังบ่ได้เปิดทางนั้นกะ
เอื้อยขอข้าวทางนั้นเมื่อกี้นี่ ขอข้าวนำเพิ่น
บ้านที่เขาแบบเขาว่าอะไรซ้ำบ่ได้เปิด บางทีนะเขาอัดเวียนมื้ออื่นเช้าแล้วเขาไปแต่นั้นเขาก็ไขประตูได้ เขาจะเที่ยวเขาก็เที่ยว เขาบ่ขี่จังกักบ้าน
เพราะว่าบ้านเอื้อยก็หาสิเปิด แม่นความอยู่ น้องเด้อยากไปเกี่ยวข้าวซอยเอื้อย
อันนี้วันที่ 15 พุ้นนะ ฟังเบิ่ง แบบมีคนเป็นในบ้านเขาก็กัก
ทางใดเพิ่นว่าสิเปิดโรงเรียนนะ เพิ่นยังปิดต่อเนาะ
โดย
โรคโควิดช่วงนี้ปิดบ้านปิดเมืองแต่ละหมู่บ้าน เพราะว่าเมืองอุทุมพรนี่ส่วนหลายนี่เพิ่นกะ คือบ้านของเอื้อยกะเพิ่นหาสิเปิดเมื่อวานก่อนนี้
นี่ก็วันที่ 15
วันที่ 15 ว่าเพิ่นสิเปิดบ้าน
เพิ่นถ้ากวดจักเฮือนหลังใดหลังหนึ่ง ถ้าว่าติดที่เฮือนหลังหนึ่งอะ เพิ่นก็บ่เปิดเลย
โอ้ ในบ้านนี่บ่
โดย
รถใหม่เพิ่น รถไผสาคัน
เจ้า
<laughs> มาน้องเด้มานอนเฮือนสองคนมื้อนี้
เออ นอนแต่ดุนแล้ว แต่เพิ่นออกมื้อหน้าพุ้น
มานอนจักมื้อแล้วสองคนนี่
สิได้เป็นเดือนแล้ว เป็นเดือนอาทิตย์แล้ว
สิได้เป็นเดือน ตั้งแต่ไอ้เพิ่นไอ้กักอันโควิดพุ้นบ่
โควิดมาช่วงนั้นที่ฝนตกหา แล้วก็ออกไปช่วงนั้นเลย
โอ้ ช่วงนั้นเพิ่นกักโควิดอันครั้งแรกเลย
โดย
บ่ได้เอาหยังมากินเลย
บางทีเช้าก็บ่กินข้าว บางทีเขาก็กินผัก น้องสอนมานำเขากิน
น้องสอนมานำ จะนอนกับไผซะ
นอนกับน้องชายเพิ่น มานำได้นั่นให้
โอ้ โชคนะ
จับจกจับส่วนไหล่
<laughs> คือบอกมานำซะ
บ่มีไผนอนนำแม่เฒ่าเพิ่นเด้
แล้วแล้วนาง
ได้แล้วบ่ล่ะ
มันไหม้ด้วยผมนะ
ผม
เพิ่นไปอาบน้ำมา น้องสอนมานี่ เอื้อยสิถามนี่ ฮู้อยู่บ่เอื้อยมาหยังมานี่ บ่ฮู้ คิดฮอดเอื้อยอยู่บ่
คิดฮอด
คิดฮอด คือบ่โทรหาเอื้อยซะ ตะกี้คือโทรดีแท้ตะกี้น่ะ อ๋อ คือบ่โทรหาเอื้อย เดี๋ยวนี้บ่คิดฮอดกันแล้วนะ นี่
โควิดเป็นเหตุ โควิดเป็นเหตุ
อ๋อ น้องสอนกับน้องเล่นี่ อันแรกลืมเอื้อยบุญแหละ บ่คิดฮอดเอื้อยแหละน้องสอนนี่ เอื้อยมีของขวัญมาให้ ฮู้บ่ว่าหยัง บ่ฮู้ เว้าดังๆ แหน่ บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ นั่งดีๆ ล่ะ นั่งเป็นสุภาพสตรี เออ บ่ฮู้ ไปเบิ่งด้วย ไปเบิ่งนำรถเอื้อยไป
ไปนำแม่ล่ะ
ไป <laughs> มีหยังก็เนี่ยมาให้น้องสอนนี่ <laughs> น้องเด้ไปเบิ่งด้วย มีหยังวะ น้องสอน มีหยังวะในรถนะ ฮะ รถถีบ แม่นอยู่บ่ว่าเป็นของเจ้านั่นนะ รถถีบ เหมือนชื่อใหม่เอ้ยเด้ คนไทยอีกคันหนึ่งบ่จัก
รถถีบ
รถถีบ <laughs> ไปเพิ่งเด้อ โอ้ รถถีบอีหลีอันนี้ ครั้งแรกเอ้ยสิเอาสีชมพูมาให้ แต่มันบ่มีสีชมพู เพราะว่าช่วงนี้นั่นฮ้านเพิ่นปิดหลาย รับเอานำอ้ายด้วยล่ะ น้องเด้ แหม ขี่เป็นอยู่บ่ เอาถุงยางออกให้น้องก่อนเด้ ให้น้องขี่ลองเบิ่งดูค่ะ ว่าถุงยางในตีนพุ้น
บ่เป็น เออ
ยังบ่เป็น
เลย
น้องสอนยังขี่แล้วบ่เป็นบ่นาง อันนั้นบ่พาเอาออกก็ได้ล่ะ อันนี้ทางเทิงน่ะ เอาออกแต่มันหม่องตีนมันน่ะ
ยังบ่เป็น มันสินั่นบ่สบาย เอเล่ได้สอน
เอเล่จักพาน้องสอนไปจะได้แหละ ขับรถขี่รถอยากเป็นได้
น้องสอน เป็นจั่งใด ดีใจ
ดีใจก็ไปพุ้นละว่า หาเอื้อยพุ้นละว่า ดีใจก็
ขอบคุณเพิ่นด้วย ขอบใจเพิ่นด้วย นบมือขอบใจเพิ่นด้วยล่ะ เว้าได้ไหม ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ที่ซื้อรถให้น้องสอน
ที่ซื้อรถให้น้องสอน
น้องสอนสิตั้งใจเรียน
น้องสอนสิตั้งใจเรียน
เรียนฮอดจบห้องใดสิยา
ม.7
ม.7 ของไอ้ท่องอันน่ะ กอไก่ฮอดอันตัวใด
ฮอเฮือน
ลองท่องเบิ่งดูหะ
กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว จอจอก สอเสือ ชอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอเต่า ธอธง ผอผึ้ง ผอภู คอควาย มอแมว ยอยา ลอระฆัง ลอลิง วอวี หอห่าน ฮอโอ ฮอเฮือน
โอ้
เว้าไวแท้ เพิ่นสิฟังทันอยู่บ่นะ อ่ะ ถ้าเมื่อยก่อนได้จั่งท่องใหม่ ปะ อยู่ไปเฮือนเจ้าปะ ขี่บ่เป็นบ่เด้น่ะ น้องเด้ลองขี่ลองเบิ่งดูหะ
เอาน้องให้ เอาลงให้น้องหน่อย
ให้น้องเด้ลองขี่เบิ่งว่าไอ้ เออ ขี่ไปพุ้นปะ อย่าได้ อย่าได้ ชนก้นได้ ชนก้น <laughs> มานอนเฮือนสองคนเอื้อยน้องมื้อนี้ น้าสาวเพิ่นออกไปนอนนาเกี่ยวข้าว เออ น้องสอนลองขี่เบิ่งดูล่ะ ลองจับเบิ่งดูหะ ลองถีบเบิ่งดูหะ พอดีนะหะ เออ เดิ่นกว้างอยู่ พี่ๆ หันหน้ามาทางพี่ หันมาพี้น้องเด้ หัน เพราะว่าเดี๋ยวสิเข้าตารางเฮือนนะ เออ
พอดีแล้ว เอาอันลงอีกก็พอดี เออ พอใหญ่อีกจักหน่อยเนาะ
เอาคันน้อยหลายขี่เนี่ย เห็นบ่ล่ะ ให้หมด ลองดูหะ เคย บ่เคยขี่บ่
จับให้น้องก่อน ให้น้องไปก่อน เออ ไป
โอ้ย
โยกไปก่อน นี่ โยกไปให้น้องปั่นก่อน เออ
ปั่น ปั่นนะ
ปั่นไปหน้าล่ะ ปั่นไปหน้า ปั่นกลับ ปั่นกลับคืนว่ะ <laughs> โอ้ย น้องสอนนี่ เอามาเฮียงกันดูหะ รถน้องเด้ เอามาเฮียงกันดูหะ
เดี๋ยวค่อยเอาอันลงอีกเด้อ น้องสอนเด้อ
สิให้น้องเด้มาเอารถมาจอดคู่กับรถน้อง นั่นล่ะ ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ เคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้แบบซี้นี่
เคย
บ่เคย ฮู้อยู่บ่ว่าไผซื้อให้เจ้านี่ บ่ เออ มีขนมมาให้น้องเลย พ่อบุญเถิง ที่เจ้าอันน่ะอวยพรให้เพิ่นนะ ขอบใจพ่อบุญเถิงด้วยค่ะ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຊື້ລົດໃຫ້ນ້ອງສອນ.
ໃຫ້ພໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໃຫ້ພໍ່ຢູ່ດີມີແຮງ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ.
ຂໍໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳເຈົ້າລວຍ ໃຫ້ຂໍໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳເຈົ້າລວຍ.
ຂໍໃຫ້ເຈົ້າລ່ຳເຈົ້າລວຍ.
ເອີ ນ້ອງສອນຊິຕັ້ງໃຈຫຍັງ?
ຕັ້ງໃຈຮຽນ.
ຕັ້ງໃຈຮຽນ. ຈົບຮອດຫ້ອງໃດເກາະ?
ມ.7.
ມ.7. ໂດຍ. ມ.7 ອາດຊິຮຽນຫຍັງຕໍ່ບາດນີ້?
ບໍ່ຮຽນ.
ບໍ່ຮຽນ.
ຈົບ ມ.7 ແລ້ວຢາກເປັນຫຍັງ?
ຢາກເປັນຫຍັງ? ຮຽນຈົບແລ້ວ ຄວາມໃນໃຈນ້ອງສອນຢາກເປັນຫຍັງ? ຫຶ? ບໍ່ຮູ້ ຄິດ
ເປັນນັກປັ່ນລົດຖີບ.
ປັ່ນລົດຖີບ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ເອື້ອຍເດ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ນະ ຮຽນຈົບມາຊິເປັນຫຍັງນີ້. ນີ້ ເອົານຳອ້າຍນີ້ ນົບມືກ່ອນລະ. ເອີ ຄຸນປ້າ ຖົງໃຫຍ່ແທ້ວະ.
ຂະໜົມກໍຖົງໃຫຍ່ຊະ.
ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ຊິກິນເບິດບາດນີ້.
ນ້ອງໂຊກກໍບໍ່ຢູ່ບາດນີ້.
ເອີ ນ້ອງໂຊກກໍບໍ່ຢູ່ ມີແຕ່ນ້ອງສອນກັບນ້ອງເດ້ ມັນຄີກແລ້ວເນາະ. ມີສອງຄົນໜຶ່ງ ຕ້ອງໃຫ້ເອື້ອຍຖົງໜຶ່ງ. ແບ່ງຢູ່ບໍ່? ແບ່ງເອື້ອຍຖົງໜຶ່ງບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ເຄີຍໄລ່ຢູ່ບໍ່ຖົງໃຫຍ່ຊີ້ນີ້? ບໍ່ເຄີຍ. ເຈົ້າຄືບໍ່ຂໍນຳເອື້ອຍເດ້ເງິນນະ? <laughs> ເອື້ອຍເດ້ບໍ່ໃຫ້ບໍ່? ເອື້ອຍເດ້ໃຫ້ບໍ່ເງິນນະ?
ໃຫ້ຢູ່.
ໃຫ້ຢູ່. <laughs> ອັນນີ້ກໍຂີ່ກໍລະວັງແດ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ລົດແລ້ວກໍເລີ່ມ
ໂດຍ.
ຈະໄປຊິງໄປສັ່ງໄດ໋ ຢ້ານກໍບໍ່ຕ້ອງຂີ່ໄປນານ ທາງເປື້ອນ ລົ້ມມັນຫຍັງເຈັບປວດມາແລ້ວກໍມັນຍາກເນາະ. ໄປຂີ່ເວລາໂຮງຮຽນເພິ່ນເປີດຈັ່ງຂີ່ໄປ.
ໂດຍ. ຂີ່ ຂີ່ບໍ່ໄດ້ດອກຮະ ມັນກໍເດືອນໜຶ່ງຈົນຕິດໄດ້ລົດນະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຖິງປ່ອຍຂະໜາດນັ້ນເນາະ ຕິດນຳແດ່.
ບໍ່ຂີ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ໄດ້ເລີຍ.
ຂີ່ນຳສະຕາດອຸ່ນເຄື່ອງຫຍັງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຂີ່ໄປນາໄດ້ ທາງມັນຍາກກໍບໍ່ຕ້ອງຂີ່ໄປ ເພາະວ່າດຽວພາລົ້ມແລ້ວເຈັບປວດຍ້ອນ. ໄອ້ໂຮງຮຽນກໍຍັງຄັ້ງແລກວ່າຊິເປີດ ແລ້ວວ່າໂຄວິດມັນມາລະບາດແຮງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ບ້ານເອື້ອຍກໍຍັງປິດດຽວນີ້ໄດ໋ ຍັງບໍ່ເປີດຢູ່. ໂອເຄ ສະ ວັນນີ້ນັ້ນເອື້ອຍຊິເມືອກ່ອນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເອົາ ອວຍພອນໃຫ້ພໍ່ບຸນເຖິງແດ່ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເພິ່ນອີກແດ່. ຮະ?
ຂອບຄຸນທີ່
ພໍ່
ຊື້ລົດ.
ເອີ້ນພໍ່ເດີພໍ່ບຸນເຖິງນະ.
ພໍ່ບຸນເຖິງ.
ຂໍໃຫ້ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງໂລດລະ.
ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ.
ອອກຫຼັງດີກວ່າ ພໍ່ບໍ່ໄດ້ຍິນນະ ມັນໜ້າ.
ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ.
ເອີ ທີ່ຊື້ລົດໃຫ້ນ້ອງສອນ ນ້ອງສອນນີ້ດີໃຈຂະໜາດເລີຍເນາະ.
ທີ່ຊື້ລົດໃຫ້ນ້ອງສອນດີໃຈຂະໜາດເລີຍ.
กินนี่นั่นน้องสอนท่องไอ้กอไก่ฮอดฮอเฮือนนี่ ท่องไวโพด พ่อเพิ่นอาจสิฟังบ่ทัน ท่องอีกได้เทื่อหนึ่งได้บ่ แต่ว่าท่องช้าๆก็ได้เด้อ บ่ต้องท่องไว ลองท่องดู
กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว จอจอก สอเสือ ชอช้าง ยอยุง ดอเด็ก ตอเต่า ถง ธอธุง นอหนู บอแบ้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝน พอภู ภอไพ มอแมว ยอยา ฬอระฆัง ลอลิง วอวี หอห่าน ฮอโอ ฮอเฮือน
ฮอเฮือน จบ
เก่งเนาะ
มันมีจักโตนี่
มี
โอ้โห <laughs> โอเคจ้ะ น้องเด้กับเอื้อยอันสิเมือก่อนเด้อล่ะเด้อ โดย เอา อันนี้อันวันหน้าวันหน้าเด้อเอื้อยสิมาเยี่ยมมายามอีก บ่มาหาได้วันนี้ น้องก็บ่คิดฮอด บ่โทรหา
คิดฮอดแล้ว โควิด โควิด
น้องสอน น้องสอนก็บ่คิดฮอดเอื้อยเลย บ่ได้คิดฮอดบ่
คิดฮอด
คิดฮอดคือบ่โทรหา
เขาลักเชื่องโทรศัพท์
ฮะ
เขาลักเชื่องโทรศัพท์
อยู่ที่ไหนก็
เขาลักเชื่อมโทรศัพท์
ลักเชื่อมโทรศัพท์
บ่ เชื่อง เชื่อง
โอ้ ลักเชื่องโทรศัพท์
โดย
บ่มีโทรศัพท์โทรบ่
โดย
โอ้
หยอกกับน้อง แม่เฒ่าบ่ให้ลิ้น
แม่เฒ่าบ่ให้ลิ้น แม่เฒ่าเชื่องไว้
โดย เว้นโทรแต่ลูกสาว
อ่ะ สบายดีอ่ะน้องหล่ะ อ่ะ สบายดี เอื้อยสิเมือก่อนน้องเด้ อ่ะ <laughs> สบายดีเด้อค่ะ
สบายดี
เออ อ่ะ น้องสอนสบายดีล่ะ
สบายดี
น้องบ๊ายบายด้วยค่ะ โอ้ โอเค สวัสดี เอื้อยเมือก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้ซื้อรถถีบมาให้น้องสอนเป็นสิ่งเรียบร้อยเนาะ วันนี้เฮากับน้องเด้ น้องสอนสิขอโตพ่อแม่พี่น้องเบิดไป ขอโตพี่น้องไปก่อนเนาะ สาวบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณในพ่อบุญเถิงนารายณ์เด้อ ที่ซื้อรถถีบให้น้องสอน ขอให้เจ้าสุขกายสบายใจ ขอให้คิดสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพ่อเด้อ เจ้าให้มาส่ำนี้ ขอให้กลับคืนหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ สาธุ นี่ก็โอเคเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ฝากกดติดตามให้สาวบุญบ้านนา แล้วก็น้องเล่ น้องสอน ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นี่ก็นี่น้องสาวบุญกับนาดา น้องเด้ น้องสอน สิขอตัวไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง สบายดี